โอเค ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม คิว ไทม์ ซี Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเกรียนคนใน Discord กันนะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมก็จะทำการปลอมตัวเป็นเพื่อนคนหนึ่งนะครับ ก็ชื่อว่าคุณตุลนะครับ มาจากช่องคุณ Tanao นะครับ แต่พวกเราก็จะอ่านกันว่า Tanao นะ ก็เดี๋ยวเราขั้นแรกนะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นรูปของโปรไฟล์ของคุณ Tanao ใน Discord กันครับ ผมอยากรู้จริงๆเลยว่าใน Discord จะเชื่อหรือเปล่านะครับว่าผมเป็น Tanao จริงๆครับ ตอนผมเข้าไปแรกๆ ก็อาจจะงงๆกันเลยนะครับ ก็เราจะทำการเปลี่ยนเลยนะ ไปอัปโหลด อ่าโอเคแล้วกดบันทึกไป นี่ราคาเรียบร้อย เราก็จะไปเปลี่ยนชื่อใน Discord กันเลยนะ ไปกดที่ตรงนี้แล้วก็ไปที่เปลี่ยนชื่อเล่น อ่า แล้วก็พิมพ์เป็นตัวใหญ่ T A N A O อ่า คราวนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนชื่อเป็น Tanao นะครับ ก็อยากรู้นะครับว่าเขาจะพูดอะไรกัน โดยที่ผมว่าจะเข้าไปแล้วผมก็จะทำเสียงแปลกๆนะ ไม่รู้ผมจะทำเสียงยังไงดีนะ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูก่อนนะ แล้วจะลองทำเสียงประหลาดๆดู เพื่อไม่ให้รู้ว่าเป็นผมนะ
เดี๋ยวไปบนได้ปะหรือว่าลงมาล่างไปบนได้ปะ เสียงเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยหลวง ไอ้เหี้ยหลวง
เฮ้ยเฮ้ย
เหี้ย Tanao ไอ้สัส
ไอ้ Tanao เว้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เชื่อกูด้วยว่าเป็นคุณ Tanao กูเตะกูออกเลยอะโอ้ โหดูอย่างนี้ครับ โอ้โห ยังปั่นเลย ยังปั่นเลย โอ้ยเป็นว่าเหรอเนี่ยว่าเขายังจำเสียงผมไม่ได้แล้วพอทำเสียงแปลกๆไปเนี่ยยังหลงเชื่ออยู่นะว่าเป็น Tanao ครับ ก็ ก็ถือว่าสำเร็จนะโดนแล้วก็โดนเตะออกกันด้วย โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย